สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สีวลีเพชรเกษม หกเก้า ค่ะ เป็นแบบบ้านซีรีส์ใหม่นะคะ พร้อมเรือนรับรองและนวัตกรรมแอร์พัดค่ะ เรียกว่าเป็นบ้านหายใจได้และกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะคะ ในย่านเพชรเกษมหนองแขมกันอยู่นะคะ โบขอแนะนำโครงการสีวลีเพชรเกษม หกเก้า ค่ะ เป็นบ้านของแลนด์เฮาส์นะคะ หลังนี้เนื้อที่ดินนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ และพื้นที่ใช้สอยประมาณ สามร้อยสี่สิบ ตารางเมตรค่ะ เป็นแปลงมุมนะคะ หน้าบ้านหันทิศใต้ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำนะคะ ต่อเติมห้องครัวบวกโซนรับประทานอาหารเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มี หนึ่ง ห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำด้วยนะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้ สาม คันค่ะ อายุบ้านยังน้อยมากๆนะคะ เพียง สอง ปีเท่านั้นค่ะ เป็นบ้านหลังมุมหลังริมนะคะ สีวลีเพชรเกษม หกเก้า นะคะ ก็จะมีส่วนกลางนะคะ ที่บรรยากาศดีมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ แยกสระเด็กกับสระผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็มีห้องฟิตเนสนะคะ แล้วก็มีสวนมีสนามเด็กเล่นค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามนัดเข้าดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ